สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้เป็นสูตรสองเม็ดนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับก็มีนอยรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะเน้นนอยให้อีกหนึ่งนอยหรือสองนอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลก่อนนะครับ ในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ผมให้เด่นสี่เด่นเจ็ดวิ่งรูดที่สี่ไปนะครับพี่ๆรอบเฉพาะกิจนะครับผล ผลออกหนึ่งเจ็ดสองกับสองหกนะครับผม ก็มาเข้าตรงๆนะครับเจ็ดสองนะครับพี่ๆนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับมาอีกแล้ว อืมสามตัวเราไม่ได้จับให้เนาะนะครับเสียดายมากๆนะครับ มาทั้งเน้นทั้งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมาหมดเลยนะครับ ส่วนรอบ พิเศษนะครับผม รอบพิเศษหกหกห้ากับหกสามอันนี้ไม่มีนะครับหลุดไปรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับสองเก้าหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดไม่มีนะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นเจ็ดนะครับมาแค่ตัวเด่นเจ็ดนะครับสี่ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับ มาแค่เด่นเจ็ด นะครับสี่หลุดไม่มีเลยนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับหนึ่งห้าสองกับสามห้านะครับผมอันนี้ก็ไม่มีนะครับสี่กับเจ็ดไม่มีหลุดไปนะครับก็สรุปแล้วนะครับผมที่ผมเน้นรอบปกติให้มาแค่เด่นเจ็ดนะครับพี่ๆแล้วก็ในรอบเฉพาะกิจนะครับเจ็ดสองตรงๆนะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผม ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครอง ให้คำปรึกษานะครับผมนะครับคลิปวิดีโอต่อจากนี้นะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับ ในโค้งสุดท้าย ผมให้เด่นไปที่ ผมให้เด่นไปที่ หนึ่ง นะครับหนึ่งแล้วก็ สามนะครับหนึ่งแล้วก็สาม สายวิ่งลูดผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับพี่ๆ ให้ไปที่หนึ่งนะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ จับคู่เด่นสามก็จะมีนะครับ สามศูนย์นะครับ สามสอง สามสี่ สามหก แล้วก็ สามเก้านะครับพี่ๆส่วนเด่นหนึ่งนะครับผมก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับในรอบนี้ ผมให้ไปในสองนอยนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้ไปในรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับเด่นหนึ่งเด่นสามรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ชอบสามหก สามสองนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสลับโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วน เลขเด่นสามตัวหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ หลักร้อยผมให้ไปที่เก้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เก้านะครับ ก็จะเป็นนะครับผม เก้า สาม สอง นะครับ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆถ้าไม่ชอบตัวเลขตัวเลขไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางหวยฮานอยช่วงนี้นะครับก็เดินไม่ค่อยดีนะครับมาก็ มาไม่เต็มที่นะครับมาไม่เต็มที่มาในตัวที่ตัวที่เราเน้นให้ก็ไม่ค่อยมาบางทีก็ออกชอบออกก่อนในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วนมากพี่ๆ เอฟ ซี ก็จะเอาไปเป็นแนวทางรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะครับ ก็ผมก็พยายามหาตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวที่เน้นมาให้นะครับแต่บางครั้งก็หลุดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคในแนวทางหวย ทุกๆแนวทางดีกว่านะครับวันนี้ผมก็ให้ไปแนวทางหวยรอบ นิเคอินะครับแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับส่วนแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยววัน วันอาทิตย์ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับถ้าเกิดผมว่างนะครับพี่ๆเพราะว่า ช่วงนี้ผมทำโอนะครับถ้าเกิดผมว่างเดี๋ยวผมลงให้นะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านถามมานะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ